พี่น้องคิดว่าการได้เงินปีละหนึ่งล้าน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 เป็นเวลาสามสิบสามปีกับ มีแค่หนึ่งล้านนี่แหละแล้วลงทุนแล้วได้กำไรปีละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ติดต่อกันสามสิบสามปีที่เขาเรียกว่า compounding หรือว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยใครจะรวยกว่ากันแน่นอนแวบแรกทุกคนก็ต้องบอกอุ้ย ได้ปีละหนึ่งล้านบาทต้องรวยกว่าดิใช่ครับ คุณจะเห็นนะฮะว่า ยี่สิบปีแรกเนี่ยชัดเจนเลยว่าถ้าเกิดคุณได้ปีละล้านปีละล้านปีละล้านเนี่ยดีกว่ากำไร สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีแน่นอนเห็นไหม ยี่สิบปีก็ได้ยี่สิบล้านแต่หนึ่งล้านเนี่ยที่ได้กำไรปีละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย ก็จะอยู่ที่สิบสี่ล้านแต่พอเข้าปีที่สามสิบสามคุณจะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วว่าหนึ่งล้านที่กำไรปีละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะพาคุณทะยานไปถึงเจ็ดสิบห้าล้านถ้าคุณรอห้าสิบปี ไม่แตะเงินเลยหนึ่งล้านจะกลายเป็นเกือบเจ็ดร้อยล้านถ้าคุณทำแบบ Warren Buffett รอได้เจ็ดสิบห้าปีหนึ่งล้านจะสามารถพุ่งไปถึง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านนี่คือพลังของ compounding ดอกเบี้ยทบต้นฮะ แต่อย่าโกหกตัวเองนะฮะ คุณสามารถเห็นกำไรมหาศาลโดยไม่ถอนออกมาสักบาทมากกว่าสามสิบปีได้ไหม บัฟเฟตต์เขาทำตั้งแต่สิบขวบจนวันนี้เก้าสิบสี่ปีเขาลงทุนอย่างนี้จริงจังมาแปดสิบสี่ปีอยู่ที่บ้านหลังเดิมที่ซื้อมาในราคาหนึ่งล้านบาทเมื่อหกสิบกว่าปีที่แล้วไม่ซื้อรถคันละเกินหนึ่งล้านห้าแสนบาททานข้าวเช้ามื้อละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทเขาอุทิศทุกบาททุกสตางค์ให้กับการลงทุนโดยให้เวลาพาเงินของเขากำไรอย่างมั่นคงซึ่งความสุดโต่งของเขาแทบไม่มีใครทำได้และก็ไม่มีใครอยากทำด้วยเพราะตอนเขาอายุสามสิบเนี่ยแทบจะไม่มีคนสนใจบัฟเฟตต์เลยเพราะเขามีทรัพย์สินเพียงหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถ้าบัฟเฟตต์คิดแล้วก็ทำตัวเหมือนนักลงทุนทั่วไปว่าอ่ารอรอ แล้วจะเกษียณสักตอนหกสิบแล้วกันถ้าเขาทำแบบนั้นเขาจะมีเงินแค่สิบสองล้านเหรียญฮะ แต่ความเก่งของเขาคือการลงทุนแต่เคล็ดลับของเขาคือเวลาฮะ บัฟเฟตต์ที่มีทรัพย์สินมากกว่า แปดหมื่นสี่พัน กว่าล้านเหรียญตอนอายุเก้าสิบกว่าเนี่ยเกือบ แปดหมื่นสองพัน ล้านเหรียญหรือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความรวยของเขาเกิดขึ้นหลังจากเขาอายุหกสิบห้า หลังจากที่เขาลงทุนติดต่อกันมากกว่าห้าสิบห้าปีพี่น้องฮะ ดังนั้นหนังสือ The Psychology of Money จึงแนะนำว่าคุณไม่ควรให้ค่าพวก Life Coach หรือคนที่ออกสื่อเยอะๆเพราะคนพวกนี้สุดขั้ว และก็อาจจะมีคนจำนวนมากที่เลียนแบบแล้วล้มเหลวแต่พวกนี้ไม่ดังไงก็เลยไม่รู้ ซึ่งพอล้มเหลวคนก็ไม่ให้ค่าเราก็ไม่เห็นไง นี่ฮะเรื่องของบัฟเฟตต์เมสนาโดแห่งวงการหุ้นคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ว่าช็อตเด็ดของเขา ซึ่งคนไม่สนใจเพราะมันไม่เร้าใจก็คือการลงทุนตั้งแต่สิบขวบจนถึงเก้าสิบสี่โดยไม่ถอนออกมาสักบาทซึ่งโลกนี้มีหนังสือเกี่ยวกับบัฟเฟตต์มากกว่า สองพัน กว่าเล่มแต่แทบไม่มีหนังสือเล่มไหนตั้งชื่อตรงๆว่า